สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีงานเครื่องประดับไทยลงยา จะมารีวิวให้แม่ๆชมกันค่ะ และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะเป็นงานเครื่องประดับสุโขทัย ออกแบบมาในดีไซน์ของดอกไม้โบราณ และเพิ่มเสน่ห์เครื่องประดับค่ะ ด้วยงานลงยา โดยงานลงยาของทางร้านเรานะคะ จะเลือกใช้เป็นสีแดงเลือดนก และก็สีเขียวปีกแมลงทับเป็นหลักเลยค่ะ หยดสีและฉลุลายมาให้อย่างดี สีและลวดลายที่ได้ค่ะ จะมีความสวยเนี้ยบ ไม่เลอะออกมานอกขอบเลยแม้แต่จุดเดียว ส่วนสายนะคะ ทางเราจะถักทอมาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ มาให้เป็นงานสร้อยคอไหมทอง และเก็บปลายสายให้ด้วยงานลงยาอีกเช่นเคยเลยค่ะ พร้อมกับสร้อยข้อมือนะคะที่มาในขนาดที่ใหญ่โดดเด่น และประดับดอกไม้โบราณไว้ในจุดศูนย์กลางให้อีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้ดูน่ามองมากยิ่งขึ้น ตัวเรือนนะคะ จะเป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ มาให้พร้อมกับตะขอที่มีลักษณะเป็นตัว เอส ซึ่งตะขอที่มีลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นตะขอของเครื่องประดับไทยเดิมที่ถูกต้องอีกด้วย และชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นงานต่างหู โดยทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์เดียวกันเลยค่ะ มาในขนาดที่พอดีพอดี พร้อมกับน้ำหนักที่เบามากๆค่ะ เวลาใส่หมดกังวลเรื่องหนักหูไปได้เลย เพราะว่าทางเรานะคะ จะวัดขนาดต่างๆ พร้อมออกแบบมาเพื่อให้รับกันกับหูของเราได้อย่างพอดีเลยค่ะ โดยงานทุกชิ้นของทางร้านนะคะ จะขึ้นบล็อกแล้วก็ขึ้นเรือนต่างๆค่ะ โดยช่างทองสุโขทัยดั้งเดิม ซึ่งหากนำเครื่องประดับชุดนี้ไปใส่ออกงานค่ะ จะช่วยปรับให้เราดูดีขึ้นมาอย่างมีระดับ และก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับเราได้อีกด้วย หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย